ศูนย์ศึกษาธรรมชาติกองทัพบก บางปู เฉลิมพระเกียรติ 72 พรรษามหาราชินี จังหวัดสมุทรปราการ ได้รับการรับรองเป็น อุทยานมรดกแห่งอาเซียน ASEAN Heritage พลเอก เอกรัตน์ ช้างแก้ว ประธานคณะที่ปรึกษากองทัพบก ปธ.คปษ.ทบ ผู้แทนผู้บัญชาการทหารบกเป็นประธาน นำกำลังพล ส่วนราชการ ภาคเอกชน และประชาชนในพื้นที่ ร่วมกิจกรรมน้อมสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง ณ สะพานสุขตา กองสถานพักผ่อนกรมพลาธิการทหารบก สถานตากอากาศบางปู ตำบลบางปูใหม่ อำเภอเมืองจังหวัดสมุทรปราการ โดยมีพิธีเจริญพระพุทธมนต์ ถวายเป็นพระราชกุศล พิธีทำบุญตักบาตร พิธีถวายราชสดุดี ถวายพระพรชัยมงคล นอกจากนี้ได้ร่วมปล่อยพันธุ์สัตว์น้ำ ถวายเป็นพระราชกุศล ได้แก่ กุ้งกุลาดำ 1 ล้านตัว และปลากระพง 30,000 ตัว จากนั้นประธานคณะที่ปรึกษากองทัพบก ได้มอบรางวัลการแข่งขันประกวดวาดภาพฝาผนังครั้งที่ 2 ภายใต้หัวข้อ สืบสานปณิธานงานอนุรักษ์ป่าชายเลนบางปู ส่งต่อให้ยั่งยืน